กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Marketing กันนะครับเราพูดค้างไว้นะครับเรื่องของการที่จะทำยังไงนะให้โฆษณาของเราเนี่ยกลับมามีคุณภาพเหมือนเดิมนะฮะเป็นไงฮะอาจารย์คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันถึงจุดวิกฤตของบ้านเราหรือยังฮะ
อืม ผมมองปิ๊กเนี่ยเป็นตัวหลัก
อืม
คุณปิ๊กอกหักคุณเกิดอะไรฮะ
เศร้าเสียใจ
กลัวการจีบผู้หญิง
เออกลัวด้วย
กลัวกลัวที่จะแตกต่าง
แต่ผมก็จีบได้เรื่อยๆนะ
อ๋อ แสดงว่าคุณกะล่อนเลยนะ
<laughs>
แต่ว่าโอเคกลับมาตรงนี้ก็คือผมจะจับประเด็นตรงนี้ว่าคุณกล้าที่จะแตกต่างหรือเปล่า
อืม
หรือกลัวที่จะแตกต่างกันแน่พิษเศรษฐกิจทำให้คนกลัวที่จะแตกต่าง
ครับ
แล้วไม่กล้าที่จะแตกต่างพอไม่กล้าที่จะแตกต่างตรงนี้อันตรายมากเลยเพราะเราบอกว่าในในสูตรของการสร้าง creativity เนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดคุณให้คนเดิมๆทำเรื่อง creative เนี่ย มันก็จะได้จับอยู่ที่เดิมเพราะคนพวกนี้กลัวความแตกต่าง
อืม
นะคุณจะถ้าเกิดคุณจะให้คนในองค์การนะครับคุณก็ต้องหาคนในองค์การที่มีความเป็นแตกต่างหรือคนใหม่ๆในองค์การ ถึงถึงจะมีโอกาสที่จะคิดแตกต่างไปเพราะพวกนี้จะไม่ได้ย้ำอยู่ในระบบเดิมและจะไม่ได้ถูกระบบกลืนและความแตกต่างจะเกิดขึ้นหรือไม่อีกทางที่ง่ายกว่านั้นคือว่านั้นคุณไปจ้างเอเจนซี่ข้างนอก ที่เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของคุณแล้วมองเห็นในมุมที่กว้างกว่าในส่วนที่คุณไม่ได้เห็น
อืม
นะฮะตรงนี้นะครับพอพอเราเป็นอย่างนั้นเราก็จะสามารถสร้าง creativity หรือความแตกต่างขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช้ตรงนี้คุณจะมี creativity หรือความแตกต่างขึ้นมาได้อย่างไรล่ะครับ
อืมอย่างที่อย่างที่ผมบอกบอกถามอาจารย์ว่าที่คู่แข่งขันเมื่อเบรกที่แล้วที่บอกว่าเฮ้ยเพราะว่าเราไม่มีคู่แข่งขันหรือเปล่าผมกำลังหมายถึงว่าคู่แข่งขันภายในบ้านเราพอคล้ายๆกับว่าบางทีคนเก่งก็
จุด อืม อืม
ไหลออกไปอยู่ต่างประเทศไปทำร่วมกับประเทศอื่นๆแต่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีไม่กี่รายตอนนี้ที่มันมีการแข่งขันกัน
อืม
มันทำให้รู้สึกหรือเปล่าว่า ฉันไม่รู้จะไปแข่งกับใครฉันก็ดีของฉันอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปพัฒนาอะไรมากมาย
ตอนนี้อาจารย์มีเรื่องนึงถ้าผมผมผมขอยกตัวอย่างเคสนี้ผมไม่ยกบอกว่าจังหวัดไหนนะครับ
อ่าฮะ
แต่จังหวัดนั้นไม่ได้เป็นต้นฉบับ
อืม
ถ้าเราบอกว่าขนมหม้อแกงจังหวัดอะไร
อืมเพชรบุรีอ่า
เพชรบุรี นะโดยเฉพาะอันนี้แก้แม่กิมลังชัดเจนแน่เพชรบุรีแน่ๆวันนี้มันเกิดอาการอย่างนี้แล้วด้วยผมไปเจอจังหวัดหนึ่งนะครับผมไม่บอกว่าจังหวัดอะไรนะแต่ขึ้นป้ายโฆษณา
อืม
บอกว่าขนมหม้อแกงแม่กิมลังของแท้ต้องที่จังหวัดนี้
อืม
เออ
อันนี้อาการตกอาการจิตตกเลยนะเพราะว่าอะไรเราตอนนี้นอกจากเราไม่ได้คิดแตกต่างเราไม่กลัวแตกต่างเราไม่เห็นเราเราขโมยความแตกต่างซะด้วยซ้ำไปตอนนี้นั้นไอ้ตรงนี้เป็นตัวต้นเลยนะฮะที่ทำลายความแตกต่างหรือ creativity ที่มันเกิดขึ้นสังคมเราถูก wash หรือถูกล้างจนกระทั่งกลายเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์ผมไม่เนี่ยผมใจผมต้องถามอาจารย์เพราะอาจารย์ใกล้ชิดตรงนี้มากกว่า
จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะฮะมัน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 ผมคิดว่า ถ้าคุณปีเตอร์ยกตัวอย่างมาเนี้ยมันเดินผิดทางแล้ว
อืม
ก็คือว่า ดีไซน์อะไรที่ดีเนี่ยมันต้องมีความซื่อสัตย์ ใช่ไหมไอการที่เคลมว่าจังหวัดตัวเองเป็นเจ้าของ
อืม
ต้นฉบับเนี่ยซึ่งมันไม่ซื่อสัตย์เนี่ยนะฮะ
อืม
สุดท้ายมันก็ไม่ไม่ยั่งยืน มันไม่
อืม
sustain
อืมก็เรียบร้อยไปแล้ว
ถูกไหมอ่าถูกไหมฮะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือเป็นปัจจัยหนึ่ง
อืม
คือ มันต้องซื่อสัตย์
ครับ
นะฮะ ซื่อสัตย์เพราะอะไรเพราะว่าความซื่อสัตย์เนี่ยมันเกิดทำให้คนเราเกิด belief ใช่ไหมซึ่ง belief เนี่ยก็คือ ประเด็นหนึ่งของ big idea ถูกไหมฮะ
อืม
คุณต้องทำให้เขาเชื่อถือคุณอะ
โอ้อาจารย์มีคำว่า honesty ด้วยเป็นส่วนหนึ่งของ big idea ใช่ไหมอาจารย์
ในแง่ของการออกแบบอะไรก็ตามที่ดีเนี่ย
อืม อืม ต้องมี honesty
มันอ่าถูกไหมฮะแล้ว honest เนี่ยมันก็สร้าง belief ให้กับผู้บริโภคถูกไหมฮะ ซึ่ง big idea เนี่ยมันต้องบวก belief เข้าไปคือเชื่อถือในตัวคุณถูกไหมฮะตรงเนี้ยมันจะโยงกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอมันไม่ไม่ซื่อสัตย์นะฮะผมก็ไม่เชื่อถือ
อืม
สินค้าจังหวัดนั้นว่าดีจริงถูกไหมฮะ
คือมันได้แต่ไม่ยั่งยืน
อ่าไม่ยั่งยืน
อืม
อาจจะกระแสชั่ววูบอย่างเงี้ยถูกไหมฮะอันนี้พอไม่ยั่งยืนเนี่ย มันก็จะมา ย้อนกลับมาที่คำว่า big idea ซึ่งมัน มันเมื่อเราได้แล้วมันยั่งยืนไงสิบยี่สิบปีถ้าใช้ ในในในตัว big idea มันก็ขยายความเมื่อไหร่ก็ได้ผลเมื่อนั้นถูกไหมฮะเพราะว่ามันได้บวกเอา belief ของผู้บริโภคในเข้าไป
อืม
ความไม่ดีมันจำง่ายกว่าความดี
คือ negative มันต้องมาก่อน
ใช่
ใช่
ข่าวใช่ไหมฮะถ้ามีสีสันหน่อยฮะก็สนุกถูกไหมฮะ
แป๊บเดียวไปไกลแล้ว
อ่า
อืม
ถูกไหม
<laughs> ทุกคนรู้หมด
อืม
อ่า
คือเรามีข้าวพันธุ์ที่ดีที่สุด
ไม่ค่อยมีใครรู้
นะครับ แล้วเราเจ้าใหม่ใหม่คนก็จำแต่บังเอิญมีอยู่ปีหนึ่งเราเอาข้าวสอดไส้
อืม โอ้โหอันนี้ข่าวดัง <laughs> ไปทั่วโลก
<laughs> พอมันเป็นข้าวสอดไส้เนี่ย
ไปทั่วโลก
เออ
ถามว่าความจำของเขาที่บอกว่าข้าวดีจะเหลือไหม นะเพราะฉะนั้น honesty นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นไอ้ honesty จะเป็นตัวพาให้เขาเชื่อมั่นว่าเราสามารถจะสร้างอะไรได้บ้างนี้ผมไม่แน่ใจว่าพิษเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ไอ้กระบวนการ structure หรือ logic thinking ในเรื่องการทำ big idea เนี่ยมันตกไปเปล่า และตรงนี้น่ะความเชื่อกระบวนการตรงนี้มันไม่เชื่อปั๊บเนี่ยนะมันก็ไม่กล้าพอไม่กล้าก็เลยไม่กล้าที่จะแตกต่างตามด้วย
เอาจริงอาจารย์ว่าควรจะเริ่มจากตรงไหนเริ่มจริงๆเลยสมมติว่าตอนนี้เราล้างไพ่ทุกๆอย่างเราพร้อมแล้วที่จะไปช่วงชิง เจ้าตลาดโฆษณาเหมือนเดิม เราควรจะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนฮะ
สิ่งสำคัญในตอนนี้เนี่ยคือโลกเรามัน globalize มากขึ้นเนี่ยแล้วก็ในการที่ ทั้งโลกเนี้ยนะฮะที่อยู่ในวงการโฆษณาเนี่ย
ครับ
จะเชื่อใน Cannes Award Award ตรงเนี้ยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยณเวลานี้เราต้องเข้าใจว่า มันเป็น Cannes Award ในเฟสไหนถูกไหมฮะ แล้วเราจะตอบโจทย์ของเขาเนี่ยอย่างไรเพราะมันเปลี่ยนไปเรื่อยเราสังเกตเวลาดูดูงานแต่ละปีเนี่ยผมจะนั่งวิเคราะห์เนี่ยเทรนด์มันก็จะปรับเปลี่ยนไปนะฮะอย่างเนี้ย อันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือว่าในส่วนของ เมื่อ globalize มากขึ้นเนี่ย ประเทศต่างๆเมื่อเข้ามามันก็จะพยายามสร้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์หนังหนังเล่ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยถ้าเราสร้างให้เรามีจุดต่างอย่างสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเชื่อไหมว่า จำได้ไหมเวลาเราดูโฆษณา สิงห์คะนองนาเนี่ย
อืมอืมอืม
อ่า ได้ top ร้อยของโลกอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะเรามีความต่างมีความเป็นไทยอยู่นั่นนะ
อืม
ถูกไหมฮะ หรือแม้มีอยู่ปีหนึ่งหนังเอ่อหลอดไฟฟ้าซิลเวเนียที่เป็นผีต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะที่บอกกลางวันไม่น่ากลัวแต่ถ้าไฟดับน่ากลัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นี่คือตัวเอกลักษณ์ของโฆษณาไทยถูกไหมฮะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเราทำให้ตรงนั้นมันย้อนกลับมาได้เนี่ยนะฮะ คือมีอัตลักษณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Asian หรือโลกเนี่ยผมคิดว่าแข่งขันได้ นะครับ
อืม
เราก็คงต้องต้องทำอะไรให้มัน ให้มัน เกิดอัตลักษณ์นะฮะมี แนวความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแล้วก็ รู้เทรนด์ของตรงนั้นเนี่ยนะฮะ ของมันเนี่ยนะฮะ แต่มันไม่เราแต่คำว่ารู้เทรนด์ผมก็ไม่ค่อยอยากใช้นะเพราะว่าเราทำโฆษณาเพื่อขายของไม่ได้ทำเพื่อประกวด ถูกไหมฮะ แต่ว่าในเมื่อเขาจัดเราที่มองดูไอ้ตัวรางวัลว่าเราได้น้อยแล้วบอกว่าโฆษณาไม่ดีเนี่ยนะฮะเราก็ต้องทำยังไงทำยังไงก็ตามที่จะทำให้ตรงเนี้ย เขากลับมา บอกว่าครีเอทีฟของเราดี
อืม
อืม
ที่สำคัญก็คือ มันก็มาตรงรากสุดของโฆษณาเนี่ยคือสินค้าทุกอย่างเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม
คุณต้องคิดจนกระทั่งมันตกผลึกแต่มันไม่ได้คิดได้ง่าย big idea ไม่ได้เกิดง่ายๆนะ ในโลกนี้ที่เราจดจำได้มีมีไม่มากนะฮะแต่ถ้าคิดได้มันก็คือดีไง
ครับ อืม ก็ต้อง ช่วยทำให้ทุกๆคนเนี่ยเริ่มมี ใช้ความ ความคิดของตัวเองที่มันมีอยู่แล้วนะต้องบอกว่ามีอยู่แล้วนะอาจารย์แต่พยายามที่จะขัดเกลาฝึกฝนอะไรให้มันดีมากยิ่งขึ้น
ฮะ
นะฮะ
คือสร้าง differentiate
ครับ
ความแตกต่างเนี่ยขึ้นมา
differentiation เนี่ยมันเป็นตัวชัดเจนอยู่แล้วนะฮะผมคิดว่าเนี่ยนะครับไอ้สตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะให้หลักการที่ดี นะครับสตีฟ จ็อบส์พูดถึงสองตัวที่ชัดๆมากหลักการเป็นนโยบายหรือสิ่งที่เขาสั่งสอนบอกลูกน้องเขาต้องเป็นอย่างนั้นนะข้อหนึ่งคือคำว่าโฟกัส เขาบอกว่าพนักงานทุกคนต้องโฟกัสและรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่และรู้ด้วยความเปลี่ยนแปลงของตลาดอยู่ที่ตรงไหนคนต้องการอะไร
อืม
เมื่อคนต้องการอะไรและรู้เนี่ยนะฮะเราทำให้เขาได้อย่างที่เขาต้องการนั้นและมากกว่าพูดง่ายๆสร้างอาการ
อืม
คำว่าเข็มขัดสั้นหรือคำว่าคาดไม่ถึงให้เกิดขึ้นให้ได้
อืม
นะครับ แต่คำว่าคาดถึงคาดไม่ถึงหรือเข็มขัดสั้นไม่พอ
ครับ
นะครับ คุณต้อง be สิ่งที่สตีฟจ็อบส์เนมนะฮะคุณต้อง be the first in the market
อ่ะอะไรครับ
ถ้าคุณไม่ได้เป็น the first in the market แล้ว นะจะมีประโยชน์ใด เพราะฉะนั้นตัวนั้นน่ะมันคือสตีฟจ็อบส์สั่งให้คนรู้สึกถึงความกล้า ในการที่จะบอกว่า be different ถ้าเกิดคุณไม่กล้าที่จะเป็นคนแรกในตลาด คุณจะเป็นคนที่ different เนี่ยคุณจะแตกต่างกับคนเขายังไงล่ะครับ
อืมก็สิ่งเดียวที่ต้องระลึกไว้ก็คือต้องสร้างความแตกต่างนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ธนาธรมากนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับครับผม ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
นะครับ
ครับผมส่วนเราสามคนก็ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ